สวัสดีค่ะทุกคน พี่ฝนจะมาแจ้งข่าวเรื่องอาการป่วยของตัวเองนะคะ เพราะว่าก็มีหลายคน ถามเข้ามานะ ว่าพี่ฝนเป็นอะไร ผ่าตัดหายดีหรือยังอะไรอย่างเงี้ยพี่ คือไม่ได้ผ่าตัดนะคะ พี่ฝน ก่อนอื่นขอโทษเลยนะคะ ที่ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ทุกคนนะคะ ในวิดีโอคลิปที่ลง YouTube ไป มีอยู่2คลิปที่พี่ฝนลงไปก่อนเข้าโรงพยาบาลนะคะ ทำไมถึงเข้าโรงพยาบาล ก็คือ พี่ฝนมีอาการปวดท้องด้านซ้ายนะคะ ปวดท้องด้านซ้าย เป็นตั้งแต่ วันอาทิตย์ 2 ทุ่ม ก็มีอาการปวด คือตัวเองก็ไม่คิดอะไรมาก เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ก็มีอาการแบบนี้เหมือนกัน แล้ว ก็ ไม่ได้ไปหาหมอนะ พี่ฝนก็กินยา เช้ามาวันจันทร์จะไปโรงเรียนก็ อาบน้ำธรรมดา หลังจากที่อาบน้ำเสร็จประมาณ9 โมงเช้า พี่ฝนรู้สึกว่ามันปวดมากกว่าเดิม ก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียนก็เลยนอน อยู่ที่บ้าน ก็โทรบอกแฟนว่าเออเธอฉันปวดท้อง ฉันไม่ได้ไปโรงเรียน แฟนก็ถามว่าเธออยากจะไปหาหมอไหม ก็เลยบอกว่าเออไม่เป็นไรหรอกฉันพอทนได้ ฉันคิดว่ากินยาก็คงจะหาย นอนพักก่อน ก็เลยอยู่บ้าน นอนพักโอ้ย นอนพัก แล้วก็กินยา ยาแก้อักเสบ ยาแก้ปวดท้อง ยาลดกรด กินทุกอย่างที่มีอ่ะ สรุปก็คือไม่หาย หลังจากนั้น แฟนกลับมาบ้าน ก็เลยบอกว่าเอางี้ละเธอ ฉันปวดท้องมาก ฉันไม่ไหวละ ต้องไปหาหมอ แฟนก็ขับรถพาไปตั้งแต่5 โมงเย็น ก็ไปที่ มันจะมีคลินิกนะคะ ที่เปิด กลางคืน เราก็ไปที่คลินิก เราก็ไปนั่งรอหมอ3 ชั่วโมง <coughs> ไปครั้งแรกนั่งรอ ไปตอนแรกเลยอ่ะ แรกเริ่มเลยไป ก็นั่งรอประมาณ1 ชั่วโมง แล้วก็หมอก็เรียกชื่อ เราก็เข้าไปตรวจ หมอก็บอกโอเค ตรวจเสร็จสรรพอะไรแล้ว ก็ให้ออกมานั่งรอข้างนอก รออีก2 ชั่วโมง ซึ่ง ก็ปวดมาก ก็เลยแฟนก็เลยไปบอกหมอว่า ภรรยาฉันปวดท้องมากนะ คุณจะให้รออะไร อะไรอย่างเงี้ย คลินิกก็เลยส่งตัวเข้าไปที่โรงพยาบาล นะคะ ก็เลยเขียนใบส่งตัวเข้าไปที่โรงพยาบาล เราก็ไปที่โรงพยาบาล เสร็จแล้ว ก็ ไปยื่นเอกสารกรอกเอกสารอะไรเรียบร้อย คือแจ้งก่อนนะคะ คือ ไปที่อนามัยครั้งแรก เจาะเลือด3เข็ม3หลอด แล้วก็ตรวจฉี่ ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องตรวจฉี่ เสร็จแล้ว โรงพยาบาลไปที่โรงพยาบาล หมอก็เจาะเลือดอีก3หลอด แล้วก็ตรวจฉี่ ซึ่งเราก็นั่งรอประมาณ2ชั่วโมง ตอน1ชั่วโมงครึ่งแรกพี่ฝนก็ถามว่า รออะไรคะ ซึ่งเราปวดมาก หมอก็เลยบอกว่ารอผลเลือดนะ ต้องใช้เวลาอย่างน้อย2ชั่วโมง โอเค เราก็รอผลเลือด 2ชั่วโมงผ่านไป หมอก็บอกว่า เดี๋ยว แพทย์จะมาพบคุณนะ เราก็นั่งรอ หลังจากนั้น1ชั่วโมง หมอก็ยังไม่มาอีก ซึ่งมันก็เป็นเวลา3ชั่วโมงรวมกัน หลังจากนั้นเราก็เดินไปหาพยาบาลแล้วเราก็ถามว่า หมอยังไม่มาหาเราเลย พยาบาลก็เลยบอกโอเคคุณนั่งรอ แล้วฉันก็จะไปตามหมอให้ เขาก็ไป ตามหมอประมาณ15นาทีหมอก็มา เขาก็ ขอดูหน่อยว่าเธอปวดท้องบริเวณไหน เขาก็กดท้อง กดกดอย่างแรง กดกดกด อันนี้ก็คือการรักษาของเขาเราก็ไม่รู้ว่าทำไมกดหรือ อันนี้ก็อาจจะเป็นที่หมอเขาต้องดูหรือเปล่า เขาต้องกดดูมั้ง ก็กดดู กดไปทั่ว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 ไม่เจอ ไม่เจ็บ แต่ว่ากดไปตรงที่เราเจ็บ เราก็บอกว่าเราเจ็บตรงนี้ หมอก็บอกว่า ปวดมากเลยเหรอ บอกว่าปวดมาก แล้ว หมอก็บอกว่า ฉันไม่สามารถผ่าตัดเธอได้ เพราะว่าฉันไม่รู้สาเหตุว่าเธอเป็นเพราะอะไร แล้วยังไงคะ หมอก็เลยให้มอร์ฟีน แล้วก็ กลับบ้าน นั่นเป็นเวลาตี 3เพราะว่าหลังจากที่ตรวจน่ะ หมอให้นอนรอ ให้มอร์ฟีนเสร็จแล้วก็ให้นอนรอ ให้เรารอ ตี 3ก็เลยถามหมอว่าจะเอายังไง หมอก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน เธอก็กลับไปบ้านก่อน ถ้าเธอปวดทนไม่ได้เธอค่อยมาใหม่ โอเค ฉันก็กลับบ้าน กลับบ้านเสร็จ เราก็ปวดท้องมาก เพราะว่ามอร์ฟีนที่หมอให้ครั้งแรก ไม่ช่วยอะไรเลย ก็คือยังปวดอยู่ ก็กลับมาบ้าน สักประมาณ 11 โมงเช้าก็เลยโทรบอกแฟนว่าฉันไม่ไหว ฉันปวดมาก แฟนก็เลย ขับรถมา รับไปที่โรงพยาบาล นั่นเป็นเวลาบ่ายโมง บ่ายโมงเราก็ไปรอไปหาหมอ ก็เจอหมอคนใหม่ ก็เหมือนเดิมเจาะเลือดตรวจฉี่ อันนั้นเป็นครั้งที่3ที่เจาะเลือด ตรวจฉี่ แล้วก็ พอเสร็จ ก็รอเหมือนเดิมอีก2 ชั่วโมง รอผลเลือด สรุปก็ไม่เป็นอะไร ไม่ท้อง เสร็จปุ๊บ หมอบอกว่า พยาบาลบอกว่ารอก่อนนะ เดี๋ยวหมอจะมา เดี๋ยวหมอจะมาตรวจ เราก็นั่งรอ ประมาณ 4:30 หมอก็เข้ามา ซึ่งเราไปตั้งแต่บ่ายโมงนะ 4:30 หมอก็มา ก็กดท้อง ตรวจดูโน่นนี่นั่น ฉันว่าเธอต้องไป หาหมอผู้หญิงที่เป็นผู้หญิง ซึ่งก็โอเคคุณมีเหตุผลอะไรก็แล้วแต่คุณก็บอกมาเลยว่าจะให้เราทำอะไร หมอก็ เขียนใบส่งตัวมาให้เราไปที่อีกเมืองหนึ่งเป็นโรงพยาบาลใหญ่ซึ่งมีหมอผ่าตัด แล้วก็ไป ซึ่งคุณหมอส่งเราไปที่แผนก สูติ ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเราปวดท้อง แต่ให้เราไปตรวจภายใน อ่ะไม่เป็นไรหมอให้ไปตรวจเราก็ไป ถึงปุ๊บหมอก็เจาะเลือดอีก3เข็ม3หลอด ตรวจฉี่เหมือนเดิม เสร็จ หมอก็ตรวจภายในอัลตราซาวด์ข้างในดีมากอะไรดีทุกอย่างแต่ขอ ตัดเอาชิ้นเนื้อไปตรวจ ว่าคุณมีติดเชื้ออะไรหรือเปล่า โอเคอยากตัดเลยค่ะ หมอก็ ตัดชิ้นเนื้อไปเราก็นั่งรอ ผล อีก2 ชั่วโมงครึ่ง แล้ว หมอก็ลงความเห็นว่าภายในดีทุกอย่างแผลที่ผ่าตัดมาก็ดีหมด ไม่มีอะไร ผิดแปลกไปกว่าเดิมคือปกติทุกอย่าง ส่งเรากลับมาที่โรงพยาบาลในเมืองที่เราอยู่อีกรอบหนึ่งซึ่งเมื่อวานเราก็ไปตอน บ่ายโมงบ่าย 2 โมง หมอก็ เจาะเลือด3หลอดและก็ตรวจฉี่เหมือนเดิม ซึ่งก็เจอหมอคนที่2คนเดิม เราก็นั่งรอผลเลือด2ชั่วโมงก่อน แล้วก็อีก1ชั่วโมงหมอก็มานั่นก็คือ3ชั่วโมง หมอก็เข้ามา แล้วก็ คือไม่ได้ตรวจแล้วนะหมอเขาก็รู้เขาอ่านประวัติ เขาบอกว่า เราหาสาเหตุไม่ได้ว่าคุณปวดท้องเพราะอะไรเพราะว่าในช่องท้องคุณก็ปกติดีแล้วผลเลือดคุณก็ดีมากหมอทำแบบนี้ perfect เลือดคุณ perfect มาก คุณแข็งแรงกว่าหมออีกนะ ถ้าตรวจกันจริงๆเหรอคะฉันต้องภูมิใจไหมเนี่ย แล้ว ก็เลยถามหมอว่าเอาแล้วฉันจะต้องทำยังไงแล้วฉันทำยังไงฉันถึงจะหายปวดท้องฉันไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรถ้าหมอไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร แล้ว คนป่วยจะรู้ไหมว่ามันเป็นอะไร แล้วฉันก็ไม่มียากิน ซึ่งหมอก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวฉันจะไปคุยกับ คอลเลกาก็คือเพื่อนร่วมงานของเขาเป็นหมออีกคนหนึ่ง เขาก็ไป หายไปอีก2ชั่วโมง ก็เข้ามาอีก แล้วก็มาคุย กับ พี่ฝนแล้วบอกว่าเราไม่สามารถจ่ายยาให้คุณได้นะ เพราะว่ายาที่เราให้คุณไปเนี่ยมันร้ายแรงที่สุดแล้วมันเป็นยาแรงที่สุดแล้ว <coughs> ซึ่งเราก็ นะ3 ทุ่มแล้ว เราไปตั้งแต่บ่ายโมงบ่ายสอง ซึ่ง3 ทุ่มแล้วเราก็ไม่รู้จะทำยังไง หมอก็ไม่ทำอะไรก็ให้เรานั่งรอเราก็นั่งรออยู่ในห้อง แล้วก็รอ ซึ่งมันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมาเลย แล้วสุดท้ายหมอก็มา ก็ให้มอร์ฟีน แล้วก็บอกกับเราว่า อันนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ให้มอร์ฟีนเพราะว่ามันจะให้มากไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว ก็เลยถามว่าแล้วฉันไม่มียากินแล้วฉันจะต้องทำยังไง คุณก็ต้องกลับไปดูอาการของคุณนะแล้วก็ ดูว่ามันเป็นอะไรมากหรือเปล่า ถ้าปวดมากหรือแบบทนไม่ได้จริงๆก็กลับมาหาหมอ สรุป พี่ฝนก็ไม่ได้รับการรักษาก็คือไม่ได้เอ็กซเรย์ไม่ได้อัลตราซาวด์ดูลำไส้หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งพี่ฝนถามว่าโกรธไหมก็โกรธนะโกรธที่ หมอก็แค่มากดท้องดูแล้วบอกว่าเรา perfect บอกว่าเรา ไม่ป่วยบอกว่าเราไม่เป็นอะไรไม่มีอะไรผิดปกติ แล้ว ซึ่งถ้าเราไม่เจ็บไม่ปวด เราคงไม่อยากจะไปหาหมอเพราะว่า คือแฟนไปส่ง เข้าไปด้วยไม่ได้นะพี่ฝนต้องเข้าไปข้างในคนเดียว แล้วพี่ฝนก็พูดภาษาสวีดิชไม่เป็น พี่ฝนก็พูดกับเขาภาษาอังกฤษซึ่งหมอ บางคนก็ พยาบาลบางคนก็พูดได้บางคนก็พูดไม่ได้ ซึ่งเราต้องเจอกับหมอเท่านั้นที่เราจะพูดกันรู้เรื่อง ซึ่ง พี่ฝนก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไง เอายังไงสรุปฉันตกลงฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้จนตอนนี้พี่ฝนกลับมาบ้านแล้ว ก็ยังไม่รู้ยาก็ไม่มีกินหมอไม่ได้ให้ยามาเลย ซึ่งพี่ฝนนึกถึง คนคนหนึ่งที่ทำ YouTube ชื่อ เขาชื่อน้อยหรือชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละพี่ฝนเคยติดตามเคยดูเขาอยู่ ที่เขาออกมา ทำคลิปแล้วออกมาบอกว่าเขา ป่วยแล้วไปโรงพยาบาลแล้วสุดท้ายเขาก็เสียชีวิตนะ ซึ่งการรักษาของเขา ถ้าทุกคนย้อนกลับไปดูคลิปเขาอะแต่พี่ฝนไม่รู้นะว่าชื่ออะไรแต่ว่าคิดว่าน่าจะมีหลายคนที่รู้จักเขานะ เขา ป่วยติดโควิดนะรู้สึก เพราะว่าเขาไปแล้วเขาไม่ได้รับการรักษาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละพี่ฝนก็จำไม่ได้ ซึ่ง พอ เกิดขึ้นกับตัวเองอะแล้วเราก็เลยแบบว่าอ้าว ทีแรกที่เราดูคลิปเขาเราก็ไม่เชื่อนะว่าอ้าว มันเป็นไปได้เหรอที่หมอเขาจะไม่ดูไม่สนใจอะ ซึ่งที่ไหนอะโรงพยาบาลอะคนที่เขาเป็นหมอเขาต้องการรักษาเขาต้องการช่วยผู้ป่วยเขาต้องการช่วยทุกคนที่เจ็บที่ป่วย แต่พอมาเจอกับตัวเอง <laughs> ก็เลยงงพี่ฝนก็เลยงงมากว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันแล้วฉันต้องทำตัวยังไง แล้วฉันต้อง เอายาที่ไหนกินแล้วฉันกลับมาอยู่บ้านแล้วฉันจะดูแลตัวเองยังไง ซึ่ง <laughs> ตอนนี้ก็ไม่รู้ถามว่าหายปวดหรือยังไม่หายนะก็ยังเป็นอยู่ บางทีปวดถึงกับนอนร้องไห้เลยแต่ว่าเราก็ไม่เป็นไรเรา มียาอยู่ยาอะไรที่มีกินในบ้านเราซื้อมาจากไทยเราก็จะเอายา ของไทยของเรานี่แหละกินก็จะมียาแก้ปวด ยาแก้อักเสบเม็ดดำแดง ซึ่งจริงๆแล้วถามว่า เขามีขายไหมที่นี่เขาไม่มีขายนะแล้วคนที่จะไปซื้อยากินเอง ถ้าไม่มีใบสั่งยาจากโรงพยาบาล แล้วไปซื้อยาที่ ฟาร์มาซี ร้านขายยาเขาไม่ขายให้คุณนะ ซึ่งมันก็ลำบากนะ ก็เลยด้วยความเจ็บความปวดของตัวเองก็เลยพูดกับแฟนว่าเนี่ยถ้าฉันอยู่ไทยฉันได้รับการรักษาแล้วฉันรู้ไปแล้วว่าฉันเป็นอะไร ซึ่งเล่าให้หลายหลายคนฟังอ่ะเขาก็ไม่เชื่อนะ จริงๆ แต่มันเป็นเรื่องจริง ซึ่งมันเกิดมาแล้ว ซึ่งพี่ฝนโดนเจาะเลือด1 ครั้ง2 ครั้ง 3 ครั้ง 4 ครั้ง 4 ครั้งในการไปหาหมอ3 วัน พี่ฝนเจ็บปวดมาแล้ว3 วันวันที่4วันนี้นะวันตั้งแต่วันอาทิตย์ จันทร์อังคารพุธพฤหัส4 วัน ไม่ได้รับการรักษาเลยหมอให้มอร์ฟีนมันก็ช่วยได้มอร์ฟีนจะอยู่ได้ประมาณ11 ชั่วโมง หลังจากนั้น ก็จะมีอาการอีก แต่ถามว่า หมอเขาไม่รักษาแบบนี้เราขอเอ็กซเรย์ได้ไหม คุยกับหมอแล้วแต่หมอบอกว่า เอ็กซเรย์ไม่ มันไม่สามารถบอกอะไรได้ ซึ่งหมอเขาพูดแบบนี้เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำอะไรได้ก็คือนั่นแหละ ผลการรักษาของพี่ฝนเป็นแบบนี้ ซึ่งหลายคนถามว่าเป็นยังไงบ้างหมอบอกว่าเป็นอะไร ไม่รู้เหมือนกันพี่ฝนก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร รู้แต่ว่าปวดท้องปวดข้างซ้าย ไม่รู้จะพูดคำไหนอ่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะมีน้องๆมีเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ มีหลายๆคนนะคะ ก็ ส่งข้อความมาถามแล้วก็บางคนก็โทรมาถามว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ไม่สามารถตอบได้ว่าเป็นยังไง ก็พูดได้ว่าปวดแค่นี้แล้วหมอว่าเป็นอะไรก็บอกไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าหมอก็ไม่ได้บอกเนาะว่าเป็นอะไร แล้วก็ขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะคะแล้วก็ มีน้องๆนะคะ เข้ามา ส่งข่าวแล้วก็มีพี่จินนะคะมีพี่จินก็ โทรมาถามแล้วพี่จินก็ช่วยตอบคอมเมนต์บ้างนะคะแล้วก็บางคนที่ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ก็ขอโทษด้วยนะคะแต่ว่าก็เห็นคอมเมนต์ทุกคนนะคะแต่ว่า เวลาที่หมอให้มอร์ฟีนมาเนี่ย จะก้มดูตัวหนังสือนานๆไม่ได้มันจะอาเจียนนะพี่ฝนก็เลยไม่สามารถตอบได้นะเมื่อเช้านี้ก็ตอบไปแล้วบ้างนะแต่ว่าก็รู้สึกว่ามัน เวียนเวียนหัว ก็เลยไม่ได้ตอบ แล้วก็พี่ฝนก็มีวิดีโอคลิปถ่ายไว้นะคะซึ่งยังไม่ได้ลง ก็เดี๋ยวจะลงให้ดูนะคะ วิดีโอที่ไปเก็บเห็ดไปถ่ายคลิปมานะคะไปเก็บเห็ด ก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาลนะคะพี่ฝนตั้งใจว่าจะเอาลงวันจันทร์กับวันพุธแต่ ก็เข้าโรงพยาบาลซะก่อน ก็เดี๋ยว จบคลิปนี้แล้วก็ เย็นนี้แหละเดี๋ยวพี่ฝนก็จะ ลงคลิปให้ดูนะคะถ้าไหวนะถ้ายังแบบว่าอาการดีขึ้นเพราะว่าตอนนี้พี่ฝนก็กินข้าวแล้วแล้วก็กินยาแก้อักเสบ ไอ้เม็ดดำแดงที่ซื้อมาจากไทยนะคะก็ไม่รู้ว่ามันจะแก้ได้หรือเปล่าแต่ มันไม่มีทางเลือกเนาะ โอเคมันก็ต้องดูแลตัวเองกันไปก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เป็นห่วงขอบคุณมากขอบคุณมากจริงๆสำหรับกำลังใจ <coughs> ทุกๆคนที่ให้มานะคะแล้วก็ เดี๋ยวอาการเป็นยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวพี่ฝนจะส่งข่าวอีกทีนะคะ ขอบคุณมากๆแล้วก็เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะทุกๆคน รักษาดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะเจ็บป่วยขึ้นมา เดี๋ยวมันจะเหมือนพี่ฝนอีกสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะเมืองไหนก็อาจจะเขาอาจจะรักษาดีก็ได้อาจจะไม่เหมือนกันนะคะแต่ว่าก็ อย่างน้อยก็ดูแลตัวเองให้ดีที่สุด ดีกว่าค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ